มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง จะมาพบกับไผพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามแมลงบ้านเฮาอยู่บ้านสาวเจ้ว มื้อนี้มา มากับส้ม ส้มบักม่วงส้มมะขาม สบายดีสามแสนคนพี่น้อง รู้สึกว่ามา มาไลฟ์บ่อยบ่สาวเจ้วเนี่ย มื้อนั้นสาวเจ้วมา มาจักโมงบ่แม่น สองสามมื้อคืนหลังเองพี่น้องสาวเจ้วหาก็ไลฟ์สดไป มาเด้อพี่น้องกินส้มบักม่วงยามแมลง บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องยามแมลง ฝนตกบ่ได้ไปไสมื้อนี้ ก็เลยมาตั้ง มาไลฟ์สดเว้ากับพี่น้อง <laughs> สงสัยเหงาแรง แซ่บบ่สาวเจ้วฝนตกบ่ทางนั้น ฝนตกแต่ฝนฝนตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้องสาวเจ้วอะไปไสแทบบ่ได้ บ่ได้ไปไสจำนะเพราะว่ารินตั้งแต่เช้าตอนแรกว่าสิออกนาบ่ได้ออกซ้ำ สบายดีจ้าสบายดีจ้าทุกคนทุกคนพ่อแม่พี่น้อง อืม กินส้มมะขามหน่อยคุณใหม่ มาเลยพี่น้อง คุยไปแหลก มะขามหน่อย ต้องเอาไปตำ กินกับ ตำได้ยังตำใส่ผักขะแยงพี่น้องแซ่บคักคือหยัง มะม่วงเหลือสามหมากสุดท้ายพี่น้องไปลัก ไป อั่น ขโมยจากต้นแม่สาวเจ้วเอง <laughs> เพิ่นบอกให้จงไว้ อั่น ไว้กินสุกแหน่เด้อว่ะ ความอยากกินส้มพี่น้อง อืม กินส้มลดหนาวอีกแล้ว แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อยากกินน้ำแล้วตอนนี้ แต่ว่า เขาบอกว่าว่า ถ้าว่ากินส้มบ่อยากให้เจ็บท้องอะก็คืออย่ากินน้ำตามก่อนกินส้มแล้วก็อย่าอย่ากินน้ำตาม ถ้าเกิดว่าแค้นหรือว่าสำลักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ได้เห็นเจ้ากินกะส้มนำแล้ว บ่ส้มปานใดพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นหมากม่วงอันนั้น มะม่วงมัน มันกลางๆ ส้มมันผสมกัน ทักทายโดยสบายดีจ้า สบายดีชาวเจลนำแหน่มามาเด้อพี่น้อง สอนนำกัน ขนาดกินมาเดียวยังบ่เบิดได้ผู้เดียวนี่ ถ้ามีกินหลายคน คือคือสิแซ่บกว่าพี่น้อง แจ่วหวาน ฝนตกแห้งบ่บ้านเจ้า บ่แห้งจ้ะแต่ว่ามันรินรินเป็นมื้อ ตกพอให้โตเปียกซื่อ ฝนนี่ยังตกบ่ให้โตเปียก <laughs> เอ่อ เออ มาจากประเทศหยัง ข้อยอ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อภาษาปากีสปาเกิดนี่ ข้อยอ่านออกแต่ Hi อย่างเดียว <laughs> สวยจังเลย จักเพิ่นจักสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเพิ่นพิมพ์ภาษาอังกฤษมาใส่เรา มาชัดเจนแล้วโดยขอบใจเจ้า เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกอยู่บ่นี่ ยังมารินดูรินดีแท้ บ้านสะเจียวน่ะรินรินบักหลายมื้อหนึ่งเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วแต่ถ้าเบิ่งเบิ่งสภาพอากาศก็ประมาณอีกสามสี่มื้อข้างหน้าคือสิเริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าเว้าตามบ้านสาวเจ้วก็รินใส่ เข้าพรรษาพี่น้องฝนรินเข้าเข้าพรรษา เพิ่นเพิ่นเว้ากันจั่งซี้นะบ้านเราเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ากันพี่น้อง ฝนรินเข้าพรรษาเพิ่นว่าถ้าวิด ถ้าว่าวิดวันศีลหรือว่าวิดวันเข้าพรรษาก็สิเซาหั้นล่ะ อืม มาไลฟ์สิบนาทีพอพี่น้องเอ้ย ว้าวเหมือนรอบนั้นอีกแล้ว รอบนั้นสาวเจ้ก็บอกว่ามาไลฟ์ มาไลฟ์สดประมาณนี้ประมาณสิบนาทีจนว่าปาไปยี่สิบนาทีพี่น้องคิดเบิ่งแล้วกัน เว้าพื้น อาจจะได้ยินเสียงกาเสียงกาฮ้องนี่เด้อพี่น้องเสียงยายแซวอยู่ ตกยามแลงมันก็มาแต่หากินเหยื่อ สวัสดีสาวเจ้วสบายดีจ้า สบายดีทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง มา มาเขามาเบิ่งสาวเจ้ว ผู้หาย มีเทิงส้มบักมีเทิงบักม่วงดิบบักม่วงสุกพี่น้องเอ้ยนำบนจาน ไป เกี่ยวข้าวเดือนไหนเนาะ ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเกี่ยวข้าว เดือนนี้กัน เดือนเจ็ดป่ะเดือนนี้ เดือนแปดเดือนเก้า ประมาณอีกสองสามเดือนข้างหน้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้ว สัญญาณบ่คอยปานใดอยู่ในถ้ำนี่ระเบิดคลิป สัญญาณบ่ค่อยเด้บ่ค่อยปานใดอยู่ในถ้ำนี้ระเบิดเข็มว่าจริงหรือว่าลิ้นพี่น้องนี่ค่ะ ว่ายังกันนี้ระเบิด ให้กำลังใจ ฟังทหารไทยเด้อพี่น้องสำหรับการ สู้รบกันพี่น้องเอ้ยอันตรายคักระมัดระวังตัวนะเพ้อพี่น้องเอ้ย ว่าซาเจอกับเบียวเอาไลฟ์พี่น้อง <laughs> กำลังสิเว้าอยู่ เห็นข่าวขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ย สาวเจ้วก็ติดตามข่าวอยู่ แต่ว่าเห็น บอลแข้งบอลแข้งไกลๆบ้านสาวเจ้วอะพัง ทางใต้พี่น้องเอ้ยระเบิดทางฝั่งกัมพูชามาตกที่เฮาอยู่ ยิงผิดหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้นะพี่น้องเอ้ย ข้อความถูกถอน รู้สึกว่ามันแจ้ง เฮ็ดหยังเขาเลยครับ ยังบ่รู้เลยจ้ะพี่น้อง จะสิกินหยัง มีไก่อยู่ในตู้นะน่าสิทอด ทอดไก่ไว้กิน สวัสดีพี่น้อง อืม กินบ่เบิดก็ เสียดายค่ะพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน ถ้าจะจีบสาวเจ้วต้องเฮ็ดจั่งใด จักบ่รู้คือกันพี่น้องเอ้ย ยโสก็ตก พอรินๆทั้งวันเลย อืม เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้อง ตอนนี้น่าสิเป็นหวัดเป็นไอบ่อย อากาศแปรปรวน เหลืออีกหนึ่งนาทีสิบนาทีแล้วพี่น้อง ทักทายโดยสบายดีกินนะ กินมะม่วงจ้ะพี่น้อง กินส้มมะม่วง มื้อนี้ว่าสิไปหาขุดจิหล่อมา มาป่นกิน แต่ว่าฝนตกไปบ่ได้ อีกอย่างก็ฝนตกแล้วก็ขัวจิหล่อมันก็ลึบควายมันเนาะ ลึบควายมันก็ขุด เฮา เฮา เฮาก็แนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่มื้อนั้นคือสิแซ่บเด้ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝีมือข้อยน่ะแซ่บ ตอนเด็กพี่กินข้าวกับ กับ ตอนเด็กๆพี่กินข้าวกับอะไรครับ โตมาทำไมน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวโทรถามแม่กันพี่น้อง ตุ๊ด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  สาวเจี๊ยกินข้าวกับหยังป้อนหยังให้กิน <laughs> ป้อนหยังให้กินใหญ่มากคืองามเนาะ ต้องถามแม่ล่ะ สวัสดีครับทักทายจากจันทบุรีสบายดีจ้า กินเพื่อพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่ คนละตอนสองตอนไปอยู่ แม่พี่น้องบรรยากาศดี ฝนตก เป็นไก่มาหาหาหาบอนไข่บ่นี่ ไก่หาบอนไข่แล้ว ว่าสิแวะกินเพอพี่น้องแต่ร้านเพอเขาปิดมื้อนี้ไปกินเพอ ก็แบบเย็นๆแบบนี้นั่งซดอิหยังร้อนๆพี่น้องเอ้ยน้ำเพอร้อนๆคือสิแซ่บ อยู่ขายครับเถียงนาหรือบ้านอยู่กระต๊อบน้อยพี่น้องอยู่บ้านถ้าเจอ กระต๊อบ กระต๊อบน้อย กระท่อม มามาพี่น้อง ฝนตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ลินลิน ลินเบิดมื้อแหละเพราะว่าช่วงนี้ฝนถ้าฝนก็ตกบ่แห้งดอกมีแต่ว่ารินเอา รินแต่ว่าก็รินเบิดมื้อ รินแบบให้เรารินพอทางมันเปื้อนไปไสมาไสพอเปื้อนซื่อซื่อ บ่แห้งปานใด แต่ถ้าฝนตกแรง เบิดมื้อเบิดคืนขนาดนี้ น้ำน่าสิท่วมพี่น้องเอ้ย กินเป็นตาแซ่บเด้อขอบใจเจ้า ไก่ไก่ก็อยากกินส้มต่ออยู่พี่น้องแต่อิ่มตอนนี้ อยากกินหยังเย็นๆ หิวน้ำ อื้อหือ เดี๋ยวก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเฮ็ด หาเฮ็ดกินไว้ก่อน มานั่งให้ พี่น้องเบิ่งหน้าเจ้าของซื่อๆนี่ล่ะ เอฟ ซี เชียงใหม่เด้อ สบายดีเจ้า ว่าถือบ่เนาะสบายดีเจ้า เชียงใหม่ เชียงใหม่เขาว่าจั่งซี้บ่พี่น้องคิดแนวแนวว่ามาเด้อเจ้า เอาเป็น อากาศเป็นจั่งใดเนาะเชียงใหม่พี่น้องสาวเจ้วเห็นแถวบรรยากาศแถวนั้นก็เป็นตาเที่ยวแรงเดะ คิดไว้ว่า มีโอกาสมีเงินก่อนพี่น้องพาเที่ยวแถวเชียงใหม่ เขาว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยธรรมชาติแรง ฝนตกบ่บ่ตกจ้ะรินริน ฝนริน รินทั้งวัน ลำพูนก็ ก็มาจ้า ตอนนี้บ้านมีฝนตกทั้งดาวตกเสียงปืนสนั่นอืม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องขอให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง มันบ่อยากให้บ่อยากให้เกิดเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดได้ ก็ตกทุกวันเลย อืม มีแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ลำบากเบิด มีแต่เรื่องลำบาก สาวเจ้วอย่าไปเชียงใหม่มา มาโขงเจียมบ้านอ้ายนี่โขงโขงเจียมมัน อยู่จังหวัดใดน้อพี่น้องโขงเจียมนี่ ยังบ่เคยได้ยินเลยยังบ่เคยได้ยินชื่อพี่น้อง อ่ะพี่น้องสาวเจ้วสิไปเด้อบัดนี้ ลาก่อยกันพี่น้อง อ๋ออุบล อืมอุบลอุบลถ้าอุบลก็บ่ไกลนะพี่น้อง มากำลังน้ำท่วมพอดี <laughs> น้ำท่วมติเนาะพี่น้อง อืมเห็นหลายที่หลายแขงอยู่พี่น้องฝนตกแห้งหลายก็น้ำท่วมซ้ำระบายบ่ทันเนาะ แถวนั้น บางแขงแถวฝั่งลาวสาวเจ้วก็ท่วมคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่อนสาวเจ้วบ่ได้ท่วมเพราะว่ามันอยู่สูงแน่ แถวบ่อนใดใกล้เขื่อนใกล้แล้วก็ท่วม ท่วมแรงท่วมหลายพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้ ลำบากพี่น้องเอ้ยยามฝนก็ลำบาก ยามแล้งก็ลำบาก ไปก่อนพี่น้อง ไปพบพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี